เออเออ โย เอะโอกา ทำไมจ๊ะ โอกาเรียกฉันดีๆดูว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกแกทำอะไรกันเนาะ เฮ้ยสู้ๆด้วย ด้วยคนสิ เฮ้ยย่า พ่อจำผมไม่ได้หรอ ใครพ่อแกฮ่าฮ่า เฮ้ย เออ พลังทั้งหมดของฉัน โย โย เอ้ย หนีไปโอกะหนีไป ชิงจิง เออเออเออ เออ ท่านเออเอออาอา เอออา อาอีอา ขอขอบคุณที่ดูเลปี้เลโก้ อี พี ห้า นะคะ ไว้เจอกันใหม่ บาย